สวัสดีค่ะทุกคนชื่อฟิล์มนะคะก็ เรียนอยู่โรงเรียนวัดสังเวชค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็จบการเขาเรียกว่าจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเตรียมตัวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับเขาเรียกว่าไม่ใช่เคล็ดลับสิ เป็นเหมือนวิธีการที่ฟิล์มเนี่ยเตรียมตัวในฉบับของฟิล์มเองนะคะ ในการเข้าปี1ค่ะ ก็ช่วงนี้มันเชื้อโรคหรือว่าเขาเรียกว่าไวรัสโควิด-19 เนี่ยกำลังแพร่ระบาดเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ แต่ว่าการศึกษาเราก็สำคัญนะ การเรียนเราก็สำคัญ เพราะฉะนั้น เราก็ควรจะศึกษาไว้แต่เนิ่นๆว่า ตอนนี้เขาอนุญาตให้เราเรียนแบบไหน แล้วก็ข่าวสารตอนนี้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเขาประกาศอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่1นะคะที่ฟิล์มทำก็คือเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะจ่ายค่าเทอมค่ะ อย่างแรกเลยที่พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยติดมหาวิทยาลัยก็ไปจ่ายค่าเทอมเรียบร้อยบลาบลาบลาจ่ายเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็รอทางมหาวิทยาลัยประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ในการเข้าศึกษา สถานที่นั้นๆ วิธีที่2นะครับ วิธีที่2ของฟิล์มก็พอเขาประกาศรายชื่อมาเรียบร้อย ทีเนี้ยมันต้องรอ รอบอื่นอะอย่างฟิล์มติดรอบแรกใช่ไหมคะ ก็ต้องรอรอบ2 3 4 ให้เขาแบบทยอยเข้ามาก่อน พี่เขาจะมีแชทสำหรับแชทกลุ่มไว้ให้สำหรับนักศึกษาเนี่ย หรือว่าก็เป็นเหมือนแชทเพื่อเขาเรียกว่าลงข่าวสารประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆว่า เราควรจะเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เพราะว่าช่วงนี้มันก็ เขาเรียกว่าสถานการณ์ช่วงนี้มัน เราต้องติดตามข่าวสารทางออนไลน์มากขึ้นเพื่อเว้นระยะห่างในการ เขาเรียกว่าการเจอกันเนาะ เราต้องเว้นระยะห่างทางสังคม วิธีที่3นะคะ พอเราเข้าร่วม เมื่อกี้พูดที่ข้อที่2ไปว่าเข้าร่วมไลน์กลุ่มไปเรียบร้อย ทีเนี้ยเขาจะเริ่มมี การสั่งซื้อชุดมหาวิทยาลัย อันนี้ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าบางมหาลัยเขาก็ยังไม่ประกาศนะ คือมันแล้วแต่มหาวิทยาลัยของแต่ละคนว่าเขาจะประกาศมาตอนไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าต้องคอยเขาเรียกว่าถึงบอกว่าเราต้องติดตามข่าวสารนะว่าเขามีอะไรบ้างเขาอัปเดตไปถึงไหนแล้ว ส่วนมหาลัยของฟิล์มนะคะก็นี่ เห็นปะ คืออันนี้คือเครื่องแบบนักศึกษา คือเขาเปิดให้ซื้อเครื่องแบบเรียบร้อยแล้วก็
ตอนที่4
เมื่อเราเขาเรียกว่าสั่งชุดอุปกรณ์เรียบร้อย จ่ายค่าเทอมอะไรเสร็จสรรพทุกอย่างเสร็จ แล้วก็ มันก็จะเหลือไม่กี่อย่างก็คือ ขั้นตอนที่4ก็คือรอติดตามข่าวสารเหมือนกัน รอจ่ายค่าหอพักค่ะ เพราะว่าฟิล์มเนี่ยติดหอ ติดของมหาลัยเพชรที่เพชรบุรี แล้วตอนนี้อยู่กรุงเทพมันก็ต้องไปนอนหอไง ทีเนี้ยเราก็ต้องแบบคอยดูข่าวสารว่าเขาจะเปิดให้จองหอตอนไหน หรือว่าเขาจะอัปเดตอะไรเกี่ยวกับหอพักที่อยู่บลาบลา แล้วรู้ไหมคะว่าอีขั้นตอนที่4เป็นขั้นตอนที่เราเตรียมการแบบว่า เข้าไปดูใน Facebook อะว่าแบบเฮ้ยฉันจะเอาผ้าปูร้านนี้ฉันจะซื้อไหมกว่าจะต้องเอาอันนู่นอันนี้ไปคือเข้าไปดูทุกอย่างเลยว่าสิ่งที่เด็กหอควรมีคืออะไร
ขั้นตอนที่5
ขั้นตอนที่5เป็นขั้นตอนสุดท้ายและท้ายที่สุดก็คือ มันเป็นการรอ การ ประกาศของมหาวิทยาลัยว่า เขาจะเปิดช่วงไหน นี่คือขั้นตอนสุดท้ายจริงๆนะคือสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่า มหาลัยเราจะเปิดตอนไหนแต่ว่าการที่เราติดตามข่าวสารและเราเตรียมตัวไว้มันก็ไม่เสียหายใช่ไหมคะทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างคะ
กับเมื่อกี้กี่วิธีนะ5วิธีของฉบับหนูเองนะฉบับฟิล์มนะก็คือส่วนมากอะจะเน้นเกี่ยวกับการติดตามข่าวสาร มันก็คือการใช้สื่อนั่นแหละค่ะคือการใช้สื่อออนไลน์ให้มีประโยชน์ในช่วงสถานการณ์นี้สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากไว้ว่าการที่เราเตรียมตัวหรือเราการที่เราใช้สื่อ หรือโซเชียลที่แบบให้มันเกิดประโยชน์เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถเนี่ยหาข้อมูลแล้วก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวเข้ามหาลัยของฟิล์มเองหรือว่าของเพื่อนคนอื่นๆด้วยเนาะแล้วก็ ติดแฮชแท็กไว้ด้วยนะคะรวมกันเราติดหมู่แยกกันอยู่เรารอดค่ะ
บ๊ายบาย